คำถามครับ คำถาม จังหวะพูดถึงจังหวะแล้วนะ จังหวะหรือ timing ในการศึกษาหุ้น จังหวะทำฟังดีๆนะจังหวะโดยธรรมชาตินะจังหวะโดยธรรมชาตินะจังหวะ หรือ timing ในการศึกษาหุ้นเพื่อลงทุน คำถามถามว่า ควรจะศึกษาตอนที่กำไรมันขึ้นเยอะๆหรือกำไรลงเยอะๆคำถาม
ส่วนใหญ่ดูตอนขึ้นเยอะๆครับ
แล้วแม่บอกหาเงินบอกจะให้ไหน
ใช่ แต่ความจริงคือต้องดูตอนมันลงหรือมันมีปัญหาต่างหาก คุณถึงจะได้คุณถึงจะมีโอกาสได้หุ้นที่ราคามันน่าสนใจอ่ะมันมีโอกาสถูกอ่ะ ใช่แต่ปัญหาส่วนใหญ่คือดูตอนมันขึ้นเยอะๆแล้วก็แบบโอ้ไปซื้อกันเถอะอะไรเงี้ยก็ส่วนมากก็เจ๊งกันใช่ไหมครับ แต่ดูตอนลงว่าเพราะอย่างนี้ปัญหาคือตอนขึ้นเนี่ยบางทีมันเป็นการขึ้นชั่วคราวด้วย กำไรอ่ะที่ขึ้นอ่ะขึ้นชั่วคราวดังนั้นราคาหุ้นในอนาคตลงแน่นอน 100% แต่ไอ้ตอนที่กำไรมันลงอ่ะ คีย์คือคุณต้องไฟเอาให้ได้ว่ามันลงชั่วคราวหรือถาวร หุ้นที่คุณขวัญบอกอ่ะว่าอยู่ในมันอ่ะ อาจจะแย่ถาวร
อืม
นึกออกไหมคุณขวัญผมเลยไม่สนใจ แต่ถ้ามันแย่ชั่วคราวผมสนใจ คีย์คือไฟเอาให้ได้ว่ามันแย่ชั่วคราวหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ของจริงแล้วนะยกตัวอย่างเช่น timing ตอนนี้บาทอ่อนผมพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วใช่ไหมว่าบาทอ่อนอ่ะควรศึกษาหุ้นอะไร
นำเข้า
นำเข้าเห็นปะเพราะหุ้นนำเข้าเละทุกตัวเลยครับแต่คุณเห็นไหมว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นนำเข้าขึ้นทุกตัวครับ ขึ้นเยอะด้วยครับ <coughs> ขึ้นเยอะทุกตัวครับ แล้วผมก็อยู่บนรถขบวนนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ คือขึ้นทุกตัวครับ <coughs> ขึ้นเยอะด้วยเพราะอะไรครับตลาดมองอนาคตครับ ถ้าเรามามองว่ามองปัจจุบันหรือมองอดีตว่าเฮ้ยบาทอ่อนนะบาทอ่อนนะก็ต้องซื้อหุ้นส่งออกนะผมว่าเรียบร้อย เรียบร้อยครับคือคุณจะติดดอยแล้ว <coughs> อยู่จุดสูงสุด ของช่วงพีคแล้วอะงบ Q2 จะเป็นงบที่ดีเกือบที่สุดของหุ้นส่งออกเลย งบ Q2 Q3 ก็น่าจะดีที่สุดด้วย ดีที่สุดต่อเนื่องแต่ตลาดเนี่ย <coughs> เริ่มมองอนาคตแล้วอะ เริ่มมองหุ้นนำเข้าแล้วอะนะครับว่ามันยังแย่อยู่บาทเริ่มแข็งปุ๊บเนี่ยหุ้นนำเข้าก็จะเริ่มแบบเริ่มฉายแสงแล้วประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพอลงนึกภาพดูนะพอบาทอ่อนใช่ไหมนำเข้าก็แย่เพราะ margin บางลงใช่ไหม margin บางลงใช่ไหมแต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะราคาหุ้นน่ะ มันสะท้อนความแย่ไปแล้ว ประเด็นน่ะราคาหุ้นสะท้อนความแย่ไปแล้วแต่เดี๋ยวพอบาทมันแข็งไอ้ถ่างไอ้ margin ตรงเนี้ยมันจะถ่างขึ้น พอมันถ่างขึ้นนะกำไรจะเพิ่มขึ้นแบบเป็นเท่าตัว ดังนั้นโอกาสที่คุณจะหาหุ้นเด้งไงจริงๆผมว่า <coughs> มันมีอยู่เยอะแยะ ประเด็นคือคุณต้องสนใจในสิ่งที่คนอื่นไม่สนใจอ่ะ contrarian อ่ะ คนอื่นสนใจหุ้นที่กำไรโตขึ้น คุณต้องสนใจหุ้นที่มันแบบ แย่แต่แย่ชั่วคราวอ่ะ ประมาณเนี้ยนะครับ คุณเชษบอกว่าถ้าอาจารย์ยังไม่ได้ศึกษา อาจารย์ทราบได้อย่างไร ว่ามันยังไม่ถูกครับ ผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจคุณเชษนะ <coughs> ส่วนมากเนี่ยคุณเชษ พอเรามีวิธีการประเมินมูลค่าหุ้น เป็นแล้วอะคุณเชษ เราจะพอมองคร่าวๆเร็วๆหยาบๆได้บ้างคุณเชษ ประกอบกับการฟัง Opp Day มันใน Opp Day เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า Outlook Outlook คืออนาคตเป้าหมายอะ ที่ผู้บริหารตั้ง เราสามารถเคาะตัวเลขในหัวได้คุณเชษว่าถ้าผู้บริหารตั้งเป้านะ ตั้งเป้าเท่านี้กำไรเท่านี้ มันจะเป็น forward PE เท่านี้ เอ้ยยังสูงอยู่ หรือ <coughs> มันแพงไปหน่อยสำหรับเราไม่มีส่วนลดเลยอะไรเงี้ยผมก็จะแบบเฮ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนึกออกไหม มันใช้ทุกศาสตร์เข้ามารวมกันอะแต่อย่างที่บอกว่าพอเราประเมินมูลค่าหุ้นเป็นแล้ว ฟัง Opp Day แล้วเนี่ยเราจะเคาะตัวเลขในหัวได้เร็วๆเลยอะได้คร่าวๆนะคร่าวๆนะไม่ละเอียดนะคร่าวๆว่าเอ้ยมันน่าจะประมาณนี้ <coughs> อะไรยังไง แล้วก็ต้องดูว่าอนาคตมันไปได้ไกลไหมอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ